การขาดนัดพิจารณาคืออะไร การขาดนัดพิจารณาหมายถึง การที่คู่ความฝ่ายหนึ่งไม่ปรากฏตัวต่อศาลตามกำหนดนัดพิจารณาคดี โดยไม่มีเหตุอันสมควร หรือไม่ได้รับอนุญาตจากศาลให้เลื่อนคดี การขาดนัดพิจารณาอาจเกิดขึ้นในกรณีใดกรณีหนึ่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง คู่ความไม่ได้มายื่นคำให้การตามเวลาที่กำหนด สอง ไม่เข้าร่วมการไต่สวนหรือตอบคำถามศาลในวันนัดพิจารณา สาม ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งศาลเกี่ยวกับการจัดส่งเอกสารหรือหลักฐานตามกำหนด ผลทางกฎหมายของการขาดนัดพิจารณา ผลของการขาดนัดพิจารณาขึ้นอยู่กับลักษณะของคดี และกระบวนพิจารณา โดยมีหลักการสำคัญที่ต้องพิจารณาดังนี้ หนึ่ง สำหรับฝ่ายโจทก์ หากโจทก์ขาดนัดพิจารณา ศาลอาจมีคำสั่งยกฟ้องในกรณีที่ไม่สามารถดำเนินคดีต่อไปได้ สอง สำหรับฝ่ายจำเลย หากจำเลยขาดนัดพิจารณาโดยไม่ยื่นคำให้การ หรือไม่มาศาลตามกำหนด ศาลอาจพิจารณาคดีฝ่ายเดียวตามที่โจทก์ยื่นฟ้องไว้ สาม กระบวนการพิจารณาที่ชอบด้วยกฎหมาย การขาดนัดพิจารณาไม่ทำให้กระบวนการพิจารณาสิ้นสุดลง หากศาลปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ในกฎหมาย เช่น การแจ้งกำหนดนัดให้คู่ความทราบโดยชอบ คำพิพากษาศาลฎีกาที่เกี่ยวข้องกับการขาดนัดพิจารณา หนึ่ง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ เจ็ดร้อยยี่สิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โจทก์ยื่นฟ้องคดีล้มละลาย จำเลยขาดนัดพิจารณาหลายครั้งโดยไม่มีเหตุอันสมควร ศาลวินิจฉัยว่า การที่จำเลยไม่มาศาลเป็นการละเลยสิทธิในการต่อสู้คดี ศาลจึงมีคำสั่งให้พิทักษ์ทรัพย์ของจำเลยเด็ดขาดโดยชอบด้วยกระบวนพิจารณา สอง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่ร้อยห้าสิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในคดีที่โจทก์ฟ้องให้แบ่งทรัพย์มรดก จำเลยไม่มาศาลตามนัด ศาลจึงพิจารณาคดีฝ่ายเดียวและมีคำสั่งแบ่งทรัพย์ตามคำฟ้อง การขาดนัดของจำเลยทำให้ไม่สามารถนำพยานหรือหลักฐานมาโต้แย้งได้ สาม คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในคดีที่โจทก์ฟ้องจำเลยเรื่องละเมิด จำเลยขาดนัดพิจารณา ศาลมีคำสั่งให้โจทก์นำพยานเข้าสืบเพิ่มเติม การขาดนัดของจำเลยจึงไม่กระทบสิทธิในการฟังพยาน และการพิจารณาเป็นไปโดยชอบ สี่ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ แปดร้อยแปดสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำเลยในคดีอาญา ขาดนัดฟังคำสั่งศาล และไม่แจ้งเหตุอันสมควร ศาลพิจารณาตามเอกสารและพยานที่มีในสำนวน การดำเนินการดังกล่าว ไม่กระทบกระบวนการยุติธรรม ห คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามร้อยสี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในคดีที่จำเลยขาดนัดพิจารณา และไม่ยื่นคำให้การ ศาลพิจารณาตามคำฟ้องของโจทก์ และมีคำพิพากษาให้ชำระหนี้ การที่จำเลยไม่มาศาล โดยไม่มีเหตุอันสมควร ถือเป็นการยอมรับข้อเท็จจริงที่โจทก์ยื่นฟ้อง คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คดีเกี่ยวกับการบังคับคดี จำเลยขาดนัดพิจารณา โดยไม่ได้รับอนุญาต ศาลดำเนินการตามข้อเท็จจริง ที่โจทก์นำเสนอ การพิจารณาฝ่ายเดียว เป็นไปโดยชอบ ตามพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลล้มละลาย ข้อสรุป การขาดนัดพิจารณา อาจมีผลเสียต่อฝ่ายที่ไม่มาศาล ทำให้กระบวนพิจารณา ดำเนินไปฝ่ายเดียว โดยไม่ได้รับการโต้แย้งจากคู่ความที่ขาดนัด การปฏิบัติตามขั้นตอนทางกฎหมาย จึงสำคัญในการรักษาสิทธิ และป้องกันผลเสียที่อาจเกิดขึ้น จากการขาดนัดพิจารณา